กลางหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อยายแสง แกอาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมไม้เก่าๆปลายหมู่บ้าน ไม่มีลูกหลานมาเยี่ยมเยียน ชาวบ้านต่างลือกันว่ายายแสงเป็นผีปอบ แอบกินเครื่องในสัตว์ตอนกลางคืน บ้างก็ว่าหมูไก่หายบ่อยๆ จนเจอแต่ซากเปลือกหนังกับขนสุมอยู่หลังบ้านแก ใครจะเข้าใกล้ก็มักรู้สึกขนลุกหนาวเยือก แม้จะเป็นตอนแดดเปรี้ยงๆ แต่เมื่อเดินผ่านกระท่อมของยายแสง กลับรู้สึกราวกับมีเงามืดเคลื่อนตามหลังอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง เดือน เด็กสาววัยสิบห้าปี ลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน เกิดล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ อยู่ดีๆก็ซูบผอมลงทุกวัน กินอะไรก็อาเจียนออกมา แถมพูดจาเพ้อเจ้อ บอกว่าเห็นเงาดำมานั่งที่ปลายเตียงทุกคืน แม่ของเดือนใจไม่ดี จึงไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อทำพิธีสวดมนต์ และให้ผ้ายันมาปิดหัวนอน แต่เดือนกลับกรีดร้องเสียงหลงกลางดึก แล้วหมดสติไป แม่ต้องเรียกหมอผีชื่อขุนคำมาจากอำเภอใกล้เคียง ขุนคำเป็นชายร่างสูง ผิวคล้ำ ใส่เสื้อผ้าพื้นเมือง เขาเดินเข้าบ้านพร้อมกระเป๋าผ้าขาว ที่ข้างในเต็มไปด้วยเครื่องรางสายเวท และไม้ไผ่เหลาแหลม เขาจุดธูปจุดเทียน แล้วท่องคาถาอยู่นาน จู่ๆ เดือนที่หมดสติอยู่ ก็ลืมตาโพลงแล้วหัวเราะเสียงต่ำ พวกเอ็งมาช้าไปแล้ว ข้ากินวิญญาณเจ้านี่ไปครึ่งหนึ่งแล้วโว้ย เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเด็กสาว แต่กลับเหมือนเสียงคนแก่ที่แหบพร่าเย็นเยือก ขุนคำรีบหยิบด้ายสายสิญจน์ผูกมือเดือน แล้ววาดยันกลางอากาศก่อนจะพูดว่า ออกมา อย่าหลบซ่อนอยู่ในร่างเด็ก ทันใดนั้น เดือนก็ชักกระตุก แล้วเงาดำรูปร่างคล้ายผู้หญิง ก็ค่อยๆลอยออกมาจากตัวเธอ มันไม่มีตา แต่มีแต่เบ้าตาลึกโบ และปากที่ฉีกยิ้มจนหน้าขนลุก ขุนคำท่องคาถา แล้วปักไม้ไผ่ลงกลางพื้น เงานั้นกรีดร้องลั่น แล้วพุ่งออกหน้าต่างหายไปในความมืด คืนนั้นเอง ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงหวีดร้องยาวเหยียดลอยมาจากป่าหลังบ้านยายแสง รุ่งเช้า ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านหลายคน พากันไปที่กระท่อมยายแสง เมื่อไปถึงก็พบประตูเปิดอ้า ภายในบ้านมีเศษเครื่องในสัตว์กองอยู่เต็มพื้น กลิ่นเหม็นสาบคละคลุ้ง และพบยายแสงนอนตายตาเบิกโพลงอยู่กลางบ้าน ใบหน้าเหี่ยวแห้งของแก เหมือนกำลังหวาดกลัวสุดขีด ขุนคำตามมาสมทบ และบอกกับชาวบ้านว่า เงาดำเมื่อคืนคือตนจริงของผีปอบ มันสิงยายแสงมาหลายสิบปี แต่พลังเริ่มเสื่อม เลยออกมาแร่หาเหยื่อใหม่ หวังจะเข้าสิงร่างเด็กสาวบริสุทธิ์เช่นเดือน เพื่อคงสภาพอยู่ต่อไป แต่โชคดีที่เราหยุดมันได้ทันเวลา ชาวบ้านต่างพากันพนมมือไหว้ขุนคำ บ้างก็พ่นลมหายใจโล่งอก บ้างก็ยังยืนอึ้งกับสิ่งที่เห็น ยายแสงถูกเผาตามพิธีกรรมเฉพาะทางที่หลวงพ่อกับขุนคำร่วมกันทำ ส่วนเงาดำไม่มีใครรู้ว่ามันตายแล้ว หรือแค่หลบไปซ่อน หลังจากนั้นไม่นาน เดือนฟื้นขึ้นมา ร่างกายค่อยๆกลับมาเป็นปกติ ไม่มีอาการเพ้อเจ้อ ไม่มีเงาดำอีกต่อไป แต่ในค่ำคืนหนึ่ง เดือนเดินเล่นหลังบ้าน ท่ามกลางความเงียบสงัด เธอหันไปมองที่พุ่มไม้ แล้วเห็นอะไรบางอย่างขยับ เงาดำที่ไม่มีตาแต่กลับยิ้มให้เธออย่างเย็นเยือก เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับลมว่า ข้าจะกลับมา เมื่อเจ้าลืมข้าอีกครั้ง เรื่องนี้กลายเป็นตำนานเล่าต่อกันในหมู่บ้านว่า ผีปอบไม่มีวันตาย มันแค่เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนเหยื่อ แล้วรอวันออกล่าอีกครั้ง